ครับวันนี้ก็มาอัปเดตบัคคาเนียทางอีสานนะครับ ที่สวนสกลนครนะครับ ลูกเริ่มโตแล้วลมพัดแรงนะครับ วันนี้นะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกที่สนใจปลูกอะโวคาโดนะครับ ก็สายพันธุ์นี้ถือว่าเหมาะนะครับ ในภาคอีสานหรือทุกภาคพื้นราบนะครับ เพราะว่าทนต่อสภาพอากาศนะครับ ได้ดีนะครับบัคคาเนียนะครับ อันนี้ลูกก็ใหญ่แล้วนะครับนะ เป็นพวงเลยนะครับนะ พวงหนึ่งก็ สามลูกสี่ลูกนะครับ ครับก็ร่วงมากนะครับลมแรงวันนี้นะครับ ผมก็ฉีดแคลเซียมบอรอนนะครับ 7 ถึง 10 วันครั้งนะครับ ฝนตกก็ไม่ได้ฉีดยากันรานะครับ เชื้อราในดอกเริ่มร่วงนะครับนะ ก็มาดกเยอะก็คงธรรมชาติสลัดลูกนะครับ นะครับ ลูกก็เริ่มโตแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ที่อยากทดลองปลูกอะโวคาโดนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ไร่ประณิตานี่ก็อยู่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ 0898419155 นะครับ ครับหรือช่อง YouTube นะบ้านสวนไร่ประณิตานะครับ เข้ามาทักได้เลยนะครับ ต้นนี้ก็ ประมาณเกือบ 6 ปีถึง5 ปีกว่านะครับตั้งแต่ปี 59ครับ59ก็เยอะหลายปีเหมือนกันนะครับนะ ต้นเขาก็สูงใหญ่แล้วนะครับ ครับวันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ